ได้ข้าวสวยร้อนๆอีกสักหนึ่งจานนะครับกำลังดีเลยครับ
สวัสดีค่ะพลอยใสค่ะ
สวัสดีครับผมก้องภพนะครับวันนี้พบกับพวกเราสองคนนะครับในรายการเข้าครัวอาจารย์ส้ม
ข้าวครัวอาจารย์ส้มค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนู
แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อนครับน้องพลอยใส
ค่ะวันนี้ก็มีพระเอกหลักของเรานะคะก็คือเครื่องแกงส้มจากแบรนด์ VIP 888 Food ค่ะ
โอ้โหเครื่องแกงแบรนด์นี้นะครับรับรองว่าเด็ดสุดนะครับ
รับรองถึงใจแน่นอนค่ะวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างคะพี่ก้องภพ
ครับผมวัตถุดิบของเราวันนี้นะครับมาดูกันเลย ปลากระพงสด1ตัวนะครับยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ และวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้สำหรับเมนูนี้เลยก็คือเครื่องแกงส้มของอาจารย์ส้มจาก VIP 888 Food นะครับและเคย
ก็คือกะปินั่นนะคะ
เกลือครับ น้ำตาลครับและน้ำมะนาวคั้นสดครับผมเรามาดูขั้นตอนการปรุงกันเลยครับ ครับผมขั้นตอนนี้นะครับเราใส่เคยลงไปก่อนนะครับน้องพลอยใส
ก็คือกะปินั่นเองนะคะละลายน้ำร้อนเลยนะคะ
ถัดมาครับ
ก็คือเครื่องแกงส้มจากแบรนด์ VIP 888 Food ค่ะ
ครับผมเครื่องแกงนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับนิดเดียวก็รสชาติเด็ดถึงใจครับตอนนี้เริ่มการคนให้เครื่องแกงกับกะปิมันเข้ากันนะครับซึ่งเครื่องแกงของ VIP 888 Food นะครับไม่ต้องปรุงอะไรเยอะก็อร่อยแล้วครับกลิ่นตอนนี้กลิ่นเริ่มโชยติดจมูกแล้วครับขั้นตอนต่อมานะครับเราจะใส่เป็นยอดมะพร้าวอ่อนลงไปในน้ำแกงนะครับซึ่งในการปรุงครั้งนี้นะครับยอดมะพร้าวอ่อนนี้เราต้องให้เวลาเขานิดนึงนะรอให้ตัวมะพร้าวเนี่ยครับเข้ากับน้ำแกง ซึ่งขั้นตอนต่อมานะครับเราจะใส่เป็นเครื่องปรุงต่างๆเลยครับน้องพลอยใส อันนี้ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับเพื่อให้รสชาติมีความกลมกล่อมยิ่งขึ้นครับผมขั้นตอนต่อมาเป็นน้ำตาลทรายนะครับ
มะนาวนะคะใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะคะใส่ตามที่ชอบได้เลยค่ะ
ครับผม ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับตอนนี้น้ำแกงกำลังเดือดได้ที่แล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเลยครับท่านผู้ชมเราใส่เป็นปลากระพงเลยครับ
อันนี้เป็นทริคเลยนะคะคือห้ามคนเด็ดขาดนะคะเพื่อไม่ให้เนื้อสัตว์เนี่ยคาวนะคะ
รอให้มันเดือดนะครับเอาไว้เดือดปุ๊บๆไปเลย ทั้งเนื้อปลาและทั้งยอดมะพร้าวนะครับสุกกำลังได้ที่เราสามารถตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับน้องพลอยใสว้าว ได้ข้าวสวยร้อนๆอีกสักหนึ่งจานนะครับกำลังดีเลยครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อนและเครื่องแกง VIP 888 Food เด็ดจริงอร่อยจริงอาจารย์ส้ม confirm
ใครที่สนใจเครื่องแกงส้ม VIP 888 Food นะคะสามารถติดต่อได้ที่ไลน์
ตามหน้าจอได้เลยครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางเพจ VIP 888 Food นะครับ และสัปดาห์ถัดไปนะครับ เรามาติดตามชมกันครับว่าอาจารย์ส้มจะเสนอเมนูอะไรกันคอยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคน
แอดมินพลอยใสค่ะ
และผมก้องภพขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ